โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคาราบาวแดง Start Plus เครื่องดื่มเกลือแร่ผสมซิงค์
กลับเข้าสู่BaoYoungBlood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่ 2 นะครับ วงดนตรีวงต่อไป เตรียมตัวอยู่บนเวทีแล้วนะครับ มาจากจังหวัดปทุมธานีนะครับ เวทีกรุงเทพนั่นเองครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ 3,000 ปี
แน่นอน แน่นอน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับ
วิชาแพ้ครับ
ก็น่าสนใจดีจะทำเป็นในรูปแบบไหนเอ่ย
อิเล็กทรอนิกส์ไทยร็อกครับ
เออนะ ดีดีสร้างสรรค์สร้างสรรค์ อ่ะอยากฟังแล้ว ลุยกันเลยดีกว่าครับ
ขอบคุณครับ
3,000 ปี เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นวิชาที่ดูเหมาะสมกับสังคมไทย เป็นวิชาที่ดูสอดคล้องกับคนรุ่นใหม่ เป็นวิชาที่มาสั่งสอนชีวิตไทยไทย เรียนไว้เรียนไว้วิชาแพ้
คุณครับ ผมมีเรื่องราวมาเล่าพอ ก็เพื่อตอกย้ำความเป็นไปในสังคมบ้านเรา เท่าที่ดูมา การศึกษา นั้นขาดไปวิชาหนึ่ง จึงมาเป็นเพลงบรรเลงบอกไว้ วิชาแพ้ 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 วิชาแพ้
เป็นวิชาที่ดูเหมาะสมกับสังคมไทย เป็นวิชาที่ดูสอดคล้องกับคนรุ่นใหม่ เป็นวิชาที่มาสร้างเสริมชีวิตไทยไทย เรียนไว้เรียนไว้วิชาแพทย์
เรียนวิชาอื่นสร้างสรรค์ปัญญา ออกมาทำมาหากิน แต่เรียนวิชาแพ้นั้นฝึกความอดทน อดทน ประชาชนชาวไทย รับทราบไปวิชาแพ้รับบาปจึงกราบเรียนมาเพื่อความเข้าใจ เพื่อใครจะสนใจเล่าเรียนวิชาแพ้
เป็นวิชาที่ดูเหมาะสมกับสังคมไทย เป็นวิชาที่ดูสอดคล้องกับคนรุ่นใหม่ เป็นวิชาที่มาสร้างเสริมชีวิตไทยไทย เรียนไว้เรียนไว้วิชาแพทย์ วิชาแพทย์ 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 วิชาแพทย์
เป็นวิชาที่ดูเหมาะสมกับสังคมไทย เป็นวิชาที่ดูสอดคล้องกับคนรุ่นใหม่ เป็นวิชาที่มาสร้างเสริมชีวิตไทยไทย เรียนไว้เรียนไว้เรียนไว้ วิชาแพทย์
3,000 ปีนะฮะ ฟังคอมเมนต์จากกรรมการบ้างนะครับ คนแรกเลยครับ พี่แมวเชิญครับ
ชอบดนตรีนะครับดนตรีชัดชัดมากเคลียร์คือมีการเรียบเรียงรูปแบบดนตรีออกมาเป็น ร็อก modern rock ได้ดีชัดเจนนะฮะกลองกับเบสนี่ขอชมว่า groove ดีนะฮะสำหรับความเป็นร็อกแล้วเนี่ยการตีแล้วก็ การเน้นจังหวะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินมือกลองที่ตีแล้วแบบว่ามันรู้สึกถึงความแบบบุ้มบุ้มบุ้มไปแบบนี้นะส่วนใหญ่มันจะลอยลอยอยู่นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่วงนี้ได้ rhythm ที่ดีนะครับแล้วก็ Balance ขอชมมือกีตาร์ครับมือกีตาร์ฝั่งนี้นะครับโซโล่ได้ดีมากนะฮะแล้วก็ปรับ sound กีตาร์ได้ดีแล้วก็เล่นได้สุดยอดพอสมควรเลย ขอเป็นกำลังใจให้นะครับโชคดี
ขอบคุณนะครับพี่แมวนะฮะ ต่อเรื่องการร้องบ้างดีกว่าผมว่าตอนนี้ผมอยากได้ฟังคอมเมนต์เกี่ยวกับการร้องมากเลยครับ ครูอ้วนครับเชิญครับ
เสียงร้องตอนช่วงแรกนะคะ ผู้หญิงค่อนข้างจะเสียงเบามากนะ พอผู้ชายเริ่มขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะได้ยินชัดกว่า แต่ก็ยังไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่ ตัวรอเรือคำกล้ำผู้ชายนะคะ ค่อนข้างจะหายหมดเลย ผู้หญิงนะคะ เวลาที่ร้องแล้วเนี่ยต้องเพิ่มในเรื่องของสองอย่างเลย คือพลังคือการเปิดคอแล้วก็ กดต่ำลงหน่อยหนึ่งนะคะ และต้องเพิ่มความก้องของเสียงขึ้นมาให้ได้ เพราะตอนนี้เสียงของเราเนี่ยจะติดไปอยู่ในลักษณะของเสียงกลางที่มันค่อนข้างแบน นะคะ ผู้ชายลิ้นแบน สระแบน มันก็เลยจะออกเป็นเสียงนาสิกมากเกินไป อยากได้เสียงค่อนข้างหนาเปิดคอหน่อยหนึ่งนะคะ ซึ่งถามบอกว่าตอนต้นๆเสียหายมากไหม ค่อนข้างมาก แต่มาตอนท้ายดีมากจัง
และสุดท้ายครับเชิญพี่เขียวครับ
ก็ชอบครับชอบในการเอามาทำใหม่ในลักษณะนี้ ลงตัว เพราะว่าแบนด์เล่นกันดีมากเลยนะครับ ดนตรี นะครับทำได้ดีอย่างที่อาจารย์อ้วนบอกก็คือเสียงร้องอาจจะน้ำหนักไม่พอนะครับ การร้อง ก็เป็นกำลังใจให้ลูกถือว่าโอเคเลยสำหรับวัยนี้นะครับ
ขอบคุณกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ เอาละครับตอนนี้มีอยู่6คะแนนนะครับน้องๆต้องการ9คะแนนเพื่อเข้าสู่รอบต่อไป12คะแนนเป็น perfect score นะครับเพื่อเข้าสู่รอบ semi-final อีก3คะแนนเท่านั้นนะครับขอให้น้องๆโชคดีนะครับกรรมการท่านแรกครับ พี่เขียวครับ จะให้น้องๆเท่าเดิม เพิ่ม หรือว่าลดครับ
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมนะฮะเอาละครับ ยังอยู่ที่6คะแนนนะครับ พี่แมวครับ ใจน้องๆเท่าเดิม เพิ่ม หรือว่าลดครับ
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมนะฮะ เอาละครับ ครูอ้วนครับน้องๆต้องการ3คะแนนจากครูอ้วน เท่าเดิม หรือเพิ่มขึ้นครับ
เพิ่ม 3 คะแนนค่ะ
3 คะแนน ยินดีด้วยนะฮะ หวังว่าน้องๆจะทำได้ดีกว่านี้นะครับในรอบต่อไปซึ่งตอนนี้มันก็ดีมากอยู่แล้ว และพี่ว่าดีมากๆเลยคือท่าเต้นของน้องเมื่อกี้ แล้วผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขา สิ่งด้วย movement ที่เขาทำ มันเข้ากับเพลงไหมครับครูอ้วน
มันช่างเข้ากันมาก
ใช่ ถูกอันนี้ผมพูดจริงๆคือด้วย movement ด้วยจังหวะมันมา ขอดูอีกทีได้ปะเชิญขอเสียงปรบมือด้วยครับ
อะไร
การ พี่ขอนะ
ครับ
อย่าเอาพวกพี่ขึ้นไปยุ่งอะไรบนนั้น ขอ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ อันเนี้ยเยาวชน
อ่า
เขาต้องเห็นเขาเรียกตัวอย่างที่ดีถูกป่ะ อยากเห็นตัวอย่างที่ดีป่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับครูเลยครับ นี่คือตัวแม่เลย
ไม่
เห็นแบบนี้
ไหวไหมพี่ไหวไหม
เยี่ยมมาก
Oh my god.
น้องโชคทำให้พี่รู้ว่าโลกนี้มันอยู่ยากขึ้นเยอะเลย เจอพวกเขาแน่ครับในรอบต่อไปกับ 3,000 ปี
จบลงไปอีกวันแล้วนะครับสำหรับการออดิชั่น สัปดาห์หน้ายังมีความสนุกมากมายรออีกเพียบ แล้วกลับมาพบกันครับพี่น้อง
บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
จึงมาเป็น วันนี้พกพันเนจร เที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงแลกเศษเงิน
ผมว่าคุณเป็นคนที่คิดแปลกแตกต่างแหวกแนวแหกโค้ง หักศอกอะไรก็ว่าไป
ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต